สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Final Fantasy ภาค 8 Remaster นะครับนะพบเจอกันนะครับ ก็นะครับ จริงๆเมื่อวานก็มานะ แต่พอดีว่าตัวเกมมันมีปัญหานะครับนะ <laughs> ก็เลยต้องหยุดการไลฟ์การ stream ไปเลยนะครับนะเดี๋ยวนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับนะ ไม่ต่อจากเมื่อวานหรอกครับ เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งดีกว่า นี่ว่าเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับนะวันนี้ก็เริ่มใหม่เหมือนของเมื่อวานนั่นแหละครับนะเมื่อวานพอดีว่าเมื่อวานตัวเกมมีปัญหานะครับ ไม่สามารถเล่นต่อได้นะฮะก็ช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนนะครับ เปิดเรียนแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามา stream เท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวจะวนกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเปิดห้องก่อนเนาะเดี๋ยวตอนนี้จะสู้กับอสูรรับใช้นะครับ อีก2ตัวเหมือนเมื่อวานเหมือนสคริปต์เมื่อวานเลย <laughs> เจอเบฮิมอสละตอนนี้ก็ใช้เมลดาวยิงไปก่อนนะครับ รีนัวก็ใช้ flare ก็ได้ครับโยนใส่นะครับเขาก็จะฟันนะครับโจมตีปกติแหละครับขอสัก 3,000 ไหมได้ไหม 3,000 อยู่ไหม 2,700 นะครับ พอไหวนะครับพอฟันก็หลับครับนี่ตรงนี้ให้ถ้าไม่อยากวุ่นวายมากให้รีนัวใช้เวทรัวๆไปเลยนะครับนะมี item ไหมเดี๋ยวลองใช้ Ultima Stone ดูนะครับนะแล้วก็สลับให้เซลล์โจมตีก่อนครับตามด้วย support นะครับเจ้าเบฮิมอสจะได้หลับนะครับเป็น item แล้วทีนี้รีนัวเท่าไหร่เอ่ย 3,800 นะครับไอ้ที่นี้ลองเปรียบเทียบกับถ้าเป็นเวทมนต์บ้างนะครับ เป็น magic นะ จะเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้เราใช้ item นะครับนะอันติมาเหมือนกันนะครับไปดูซิว่าค่า mage มีผลไหมเอ่ย ก็ช่วงนี้โรงเรียนก็เปิดเรียนแล้วนะครับ ก็จะเริ่มโอ้โหแรงกว่าเยอะนะครับ เผื่อให้รีบมาโจมตีซะละ นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลามา stream เท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าเลิกก็ค่อนข้างที่จะค่ำนะครับแสดงว่าน้องสิ้นฤทธิ์ไปแล้วครับน้องใช้ เวทมนต์ดาวตกแบบนี้ การทิ้งทวนทิ้งท้ายนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับนะ จะคุยเรื่องเคมีก็ได้นะครับ <laughs> เรียบร้อยครับน้องเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วหรือว่าน้องสิ้นฤทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกุญแจนะครับวันนี้จะปราบบอสที่อยู่ในห้องลับนะครับต้องไปเก็บกุญแจมาก่อน นะครับ พอดีเมื่อวานตัวเกมมันมีปัญหา2รอบนะครับก็เลยต้องหยุดไปเราจะไม่เปลี่ยนเราจะไม่เปลี่ยนปาร์ตี้นะครับ ไม่ค่อยอยากจะเจอมอนเท่าไหร่เลยนะแต่ว่า ability ยังใช้ไม่ได้ ไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับแต่ขี้เกียจครับ <laughs> จะเดินไปด้านล่างกันนะครับเดี๋ยวขอตกโคมไฟแล้วกันเหมือนจะไวกว่านะฮะ นะครับมัมอีกรอบหนึ่งจริงๆมีทางอยู่ทางซ้ายนะครับนะ ถ้าไม่มาทางโคมไฟนี่ก็ได้นะครับ มาทางซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้ตรงไปครับเดี๋ยวไปเก็บกุญแจ2ที่นะครับ ยังได้เงินเดือนอยู่ครับตามมาถึงอนาคตนะฮะ <laughs> ซีดนี่ดีจริงๆเลย หนึ่งที่นะครับตรงนี้อีกที่หนึ่งรู้สึกจะต้องไป เข้าประตูบานนี้ไปครับ ยังไม่ทันเข้าก็เจอมอนซะละไม่เป็นไรครับมา วุ่นวายโอ้โหทีเล็กซ์ หนีดีไหมเนี่ยขี้เกียจสู้อ่ะ ขออนุญาตหนีนะครับ ขี้เกียจสู้กับน้อง จริงสู้ก็ได้ครับแต่ว่า ไม่จำเป็นเนาะ เราไปทางขวาครับ ไปทางขวาตรงนี้ แต่แล้วจะเป็น สะพานนะครับจะมีกุญแจอยู่นะครับให้เดินนะครับ อย่าวิ่งนะ ถ้าวิ่งกุญแจจะหล่นอย่างนั้นนะครับนะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับแบบนี้กุญแจหล่นนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเก็บได้ไหมนะน่าจะเก็บไม่ได้ด้วย มันจะไหลไปอยู่ที่หนึ่งนะครับนะมันจะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับ ทำเรื่องใหญ่ซะแล้วนะครับจริงๆตรงนั้นต้องห้ามวิ่งนะครับ นี่แหละครับนี่กุญแจมันจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับนะ หล่นเมน้ำซะแล้วนะครับ วุ่นวายกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย <laughs> ไม่เป็นไรไปปราบบอสอีกตัวนึงก่อนครับ เดี๋ยวไปเจออีกตัวนึงก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร จริงเมื่อกี้ต้องเดินนะพอดีผมหาปุ่มเดินไม่เจอแหละที่ทีร้ายทีนี้มากดปุ่ม ปุ่ม B <laughs> เลยไปทำให้สะพานมันโยกนะครับ ไม่เป็นไรครับ ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ทางเดิมนะครับ อันนี้ต้องออกไปทางซ้ายมือ เจอซะละ เจอน้องตัวนี้สบายสบายครับ สันทีเดียวก็น่าจะเดี้ยง เป่าลมใส่ก็น่าจะตายนะตัวนี้ <laughs> อย่าบูลลี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อย ดันทำเรื่องใหญ่ทำกุญแจหล่นนะครับจริงๆให้เดินไปเก็บเมื่อกี้ก็ได้แหละพอดีหาปุ่มเดินไม่เจอนะครับ กดเพื่อให้ฮอเดินนะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานก็แบบนี้ อ่ะไม่ครับมาทางนี้ครับกลับมายังห้องโถงก่อน เจออีกแล้วเจอทีเลย ศาสตร์อาร์ทิมิเซียนี่แบบว่า มอนเยอะจริงเลย รอก็ไม่ได้นะครับลองสู้ซะหน่อย ไม่รู้น้องจะเลือดเยอะไหมแต่ดูว่าอาจจะได้ของดีก็ได้ครับลองเล่นกับน้องเขาสักหน่อย โอ้ยนึกว่าจะแพ้น้ำแข็ง ดูทรงน่าจะแพ้น้ำ แฟนคนเล็กครับ ทำอะไรเอ่ยโอ้ เรียกว่าสกิดนะครับอย่าเรียกว่าโจมตีนะฮะ บูลลี่น้องเยอะ อย่าเรียกว่าโจมตีครับอันนี้เรียกสกิดฮะ น้องหลับครับ ดึกแล้วนะครับน้องอยากนอน สายฟ้าเข้าไปครับ ขี้เกียจเล่นกับน้องครับดูน้องเลือดเยอะนะใช้เมลดาวนะครับนะ แล้วก็ขออนุญาตลองใช้เวทธาตุลมครับใช้แอโร่เนาะ น้องตัวม่วงแล้วสัญญาณมาแล้ว โอ้ 2,400 เรียบร้อยครับน้องเปลี่ยนสีตัวนี้ เหมือนเป็นงูดินน่ะดิกด้าว้าว <laughs> นะโปเกมอน <laughs> ได้ windmill นะครับมันจะเป็น จริงก็ item ดีแหละนะรู้สึกว่าจะเป็นเอาไว้อัพอาวุธหรือเปล่าครับน่าจะใช่กลับขึ้นไปด้านบนครับ เราก็ไปทางซ้าย โอ้ประตูนี้เปิดรอเลยครับ ลงไปด้านล่างครับย้อนกลับไปครับ ห้องทางซ้ายมือนี่ครับนะ เปิดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะมีมินิเกมให้เล่นสักนิดหนึ่งนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับนี่ครับเราต้องเหมือนต้อง ปิดฝาโลงมั้ง ปิดหรือเปิดไม่แน่ใจ นี่ครับมันจะสลับกันแบบนี้ครับระหว่างที่วิ่งก็จะเจอมอนไปด้วยนะครับ นะตัวนี้มีมินิเกมให้เล่น มันจะเป็นน้อง จะว่าเต่าก็ไม่เต่านะเป็นเต่าก็ได้อะ เต่าน้อย ใช้สายฟ้าเข้าไป แต่ขอฟันทีเดียวก็น่าจะตายนะครับ สองนะครับโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยไหมโอ้ไม่เรียบร้อย น้องแบบว่า เหมือนหุบกระดอง แทบไม่เข้าเลยนะครับ เจอน้ำแข็งเข้าไปสักหน่อยดูซิ ต้านทานไหวไหมหุบกระดองอีกไหม เอาหุบอีกเอาสคอไปตีตัวนี้เอา ดีนะ เอาเรียบร้อยไปแล้วนะครับ หุบกระดองอีกไหม หุบอีก ตีเฉยก็ได้ลุมเลย <laughs> กว่าจะชนะได้นะครับ รู้สึกต้อง นี่เปิด เหมือนมันวนกลับมาของเดิมไหม นี่ครับ อ๋อต้องเปิดทั้งหมดนะฮะ <laughs> โอเคต้องเปิดทั้งหมดเปิดทั้งหมด มีไอออกมา อย่างนี้มาแล้วนะครับเหมือนเป็น คล้ายๆเบฮิมอสนะแต่ไม่น่าใช่นะ ลายน้องดุดันกว่าเยอะนะ สักมาด้วยเต็มตัว จะบอกเพื่อน มา สักลายเต็มตัวแบบนี้ดูซิจะโหดไหม หัวเข่านี่แบบเหมือนมีลายไฟนะครับนะ โอ้ดูเท่นะครับ คาโตเบลพาส อ่ะ สวัสดีครับค่าตัวเบลพาสฮะ เจอเมลดาวไว้ก่อนเลยนะครับ งั้นก็อัดรัวๆครับ หนุ่ม คนหนึ่งใช้ดาบคนหนึ่งใช้หมัด ตัวม่วงแล้ว นี่ใกล้เคียงเบฮิมอสหน่อย เออน่ะ ทีละ10,000เอง อ่ะเจอ flare ไปก่อนแล้วกันทักทายด้วย flare ก่อนนะ <laughs> เบาๆรีนัวบอกเลย 2,700เอง โอ้ นี่มีใช้เวทสายฟ้ากับเราดูดสิครับแบบนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาไม่ดูดนี่ไง อ๋อต้องเป็นสคอร์เนาะ อ่ะ ใช้เวทดาวตกสักหน่อยนะครับ เป็นรีนัวจอมดึงดาวนะครับเมเทอร์ ดูสิครับจะเท่าไหร่ฮะ ด้วยไฟไป ก็เยอะเหมือนกันนะครับเอาโอ้โหลูกละพันนะ <laughs> 10 ลูกก็10,000หางน้องมีหนามด้วยครับโอ้น้องใช้กลับบ้าง หรือว่าน้องจะสู่ขิตแล้ว เป็นเพื่อนสุดท้ายของน้องหรือเปล่า คล้ายๆกับเบฮิมอสก่อนหน้านั้นที่เราเจอเลย ใช้ลูกละ500กระจายกันไป เรียบร้อย <laughs> ไปซะแล้วนะครับ ลายไม่ช่วยอะไรเลยนะ บอกเลยว่าลายไม่ช่วยอะไรเลย สับซะสวยเชียว เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะ ปลดล็อกคำสั่งนะครับใช่ครับมันมองไม่เห็นเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่าถ้ามันดีๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเช็ค แป๊บนึง โอ้ยตายละ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะ คือ มาแบบนี้ใครจะไปรู้แล้วว่ามันอะไรบ้าง ตายละ ขออนุญาตเปิดรูปดูแป๊บหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ อันแรกสึก item มั้ง Magic GS Draw อ่ะเอา Draw อ่ะ เอาสั่ง Draw ขึ้นมาก่อน ทีนี้กลับไปทางเดิมครับ <laughs> ใครเริ่มก่อน เราหรือเขาเรานะครับ ถ้าเป็นเราก็ ใช้เวทไฟครับมีไหม พอ มีไฟเขาไหมไม่มีโยนไฟก็ได้ครับ นี่ ไฟรอจ้า โอ้ทีเดียวตายเลยนะครับนะ พันแพ้ไฟนะ เจ้าตัวนี้แพ้ไฟอย่างแรงนะครับ แต่เราใช้ ability พวกนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะยังถูกผนึกไว้นะครับตอนนี้เอา draw ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสลับ junction ก่อน ให้อีนัวใช้ draw ให้ได้ก่อนนะ ability นะครับ ได้แล้วนะครับ draw แทน GF ก็ได้ครับ เผื่อเจอเวทอะไรดีๆนะครับได้ draw เก็บไว้เอาไว้สู้กับบอส ออกมาทางเดิมนะครับถึงวิ่งวนนะวนรอบปราสาทเลย <laughs> ชักเวียนหัวนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คุยเรื่องเกมคุยเรื่องเคมีก็ได้นะครับนะ ไปทางขวานะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณสามตัวมั้ง ใช่ 2 3ไม่ถึง3ทีนี้ประมาณ4ตัวมั้ง จำไม่ได้ว่าปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้าง <laughs> ก็จะปราบให้หมดนะครับจริงๆปราบให้หมดไปปราบอาร์ติมิเซียเลยก็ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับรู้สึกขึ้นไปปราบเลยก็ได้ นี่ตอนนี้เหลืออีก3มั้ง ไม่3ก็4เนี่ย โอ้ยตัวกลางนี่ ถึกเหมือนกันนะ ส่วนค้างคาวก็นะครับตามนั้นนะ ลงมาด้านล่างนะครับ จริงห้องนี้ก็มีบอสนะครับแต่วันนี้เราจะยังไม่สู้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนี้ก่อนครับ เนี่ยกุญแจมาอยู่นี่นะครับเนี่ย กุญแจมาอยู่นี้นะครับ ถ้าไม่เก็บตรงนั้นก็มาเก็บตรงนี้ครับ ลงไป คดีน้องแมวนะครับมากวน <laughs> นี่แหละครับเข้าไปครับเจอบอสอีกตัวหนึ่ง นี่ครับนี่มีแต่หัวครับรอเราอยู่ฮะ รออยู่ครับจัดการเลยครับ รอเลยครับจัดการเลย เนาะ <laughs> นี่ครับเหมือนที่เราเจอก่อนทางเข้าเมืองเอสตานะครับดูซิมีอะไรให้เราไหม มีเดมี่มีดีเจนนะครับหน้าดออยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแคสดีมี่ใส่สักหน่อยนะครับ ที่เหลือโจมตีครับ แป๊บนะครับ แรงมากอ่ะมาครับกลับมาครับ แคสเดมี่ใส่นะครับ ที่เหลือโจมตีครับ โอ้โหอ่ะ พี่บัวนะครับเติมเลือดตัวเองสักหน่อยก่อนนะครับเติมเลือดก่อน นะครับจะล้มไม่ได้นะครับ อู้ อ่ะทีนี้โจมตีครับมือซ้ายกับมือขวานะฮะสวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้ไปเก็บน้องแมวมานะครับนะ น้องแมว กวนเหลือเกิน เรียบร้อยครับมือซ้ายนะครับไปเรียบร้อยมือขวาทีนี้ก็ โจมตีเฉยๆก็ได้ครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ทีเดียวเรียบร้อยปรับง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มาแล้วครับ <laughs> รอบนี้ก็เอาคืนนะครับนะ ไททันวะเนี่ยเหมือนไททันเลยนะ ข้างในกลวงเหมือนกันนะครับเหมือนกับไททันเลย วิวไอ โอ้โห โดนติดสถานะกันทั่วหน้านะครับ ก็ให้ใช้อิซุนะนะครับ ตัวเองซะก่อนนะครับใครมีอิซุนะก็ใช้ไปเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะพอจะมีไหมนะนี่ไงอยู่นี่ อุ้ย Berserk <laughs> หาเรื่องตายอีกแล้วนะครับ นะไม่ใช่ confuse นะครับแต่ berserk นะครับหาเรื่องตายนะครับ บิดคืนนะ มาแต่ท่อนล่างนะครับ มาแต่ท่อนบนนะครับท่อนล่างไม่มา <laughs> พูดอะไรเนี่ย ใช้เมลดาวไปนะครับนะ เดี๋ยวน้องจะได้เจอจุกๆไปเลยนะฮะ ตัวม่วงแล้วก็ แฮสเดมี่ใส่เรานะครับ เท่าไหร่ครับเซล 1,300นะครับมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวก็ โยน flare ใส่ไปก่อนนะครับเหมือนเดิมครับตาม step เช็คก่อนว่าลดเท่าไหร่นะครับ 2,900นะครับเซลล์น่าตีสัก 5,000 เอาคืนนะ 8,000นะครับเอาคืนไหม เอาเรียบร้อย <laughs> ดิ้นเชียว <laughs> ไปซะแล้วไททัน <laughs> สตาร์ทไททันเรียบร้อยครับนะ เดี๋ยวดูซิเราจะปลดล็อกอะไรดีปลดล็อกอะไรต่อดี เอา limit break เนาะเดี๋ยว limit break ดีกว่านะครับทำให้ตายใช้ไม่ได้ครับโดนผนึกไว้อยู่ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ โอ้นี่ไงมองไม่เห็นเลยอันนี้จะเป็นไอเทม Magic Guardian Force นะครับ Draw Command Ability แล้วก็อันนี้น่าเป็น Limit Break ครับ เราได้ใช้ได้ไม่ตายได้นะครับเรียบร้อยครับ เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ อันนี้จะออกมาครับ ยังเปิดอะไรไม่ได้นะครับ ไม่นะครับ ยังไม่สวิตช์นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือบอสที่ต้องปราบอีกอยู่3ตัวนะครับ3ตัว นะครับรวมถึงบอสลับอีกตัวหนึ่งก็เป็น4นะครับนะอินโดนีเซียก็อีก5นะครับแต่อสูรรับใช้นี่เหลืออีก4นะน่าจะอีก4นะเหลือ4จำนับไม่ผิด เหลือในห้องนี้อีก1ตรงนั้นอีก1บนซ้ายอีก1เหลืออีก3เหลืออีก3 โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับก็ เดี๋ยวขอจบไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสนะครับคราวหน้าก็จะมา สู้กันใหม่นะครับอีกไม่นานครับก็ใกล้จบแล้วนะครับกับ Final 8นะครับ Final Fantasy นะครับภาค8 Remaster นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ น่าจะไม่นานน่าจะไม่นาน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับขอบคุณมากครับ